สวัสดี เอฟ ซี ทองอ่อนฟาร์มทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้พามาชม คู่เพาะพันธุ์ของเจ้าแชมป์กับแม่นาทวีนะครับ คู่เจ้าแชมป์นี้ ออกสามใบเหมือนกันนะครับแต่ว่า แต่แค่สองใบเช่นกันนะครับเหมือนคู่ทองอินเลย ก็เป็นคู่แรกของเจ้าแชมป์ที่อยู่กับผมนะครับนี่เจ้าแชมป์ เอานี้เพาะพันธุ์อยู่ที่บ้านของพี่เขยนะครับพี่เขยเป็นผู้ดูแลเกี่ยวกับการเพาะพันธุ์กรงก็ ไม่ใหญ่มากแต่ว่า มีมาตรฐานนะครับ ก็ก่อบล็อกขึ้นมาสองชั้น ใช้ตะข่ายลวด เบอร์เล็กสุดนะครับ นี่นะฮะให้ดูข้างในเจ้าแชมป์นี่ผมไม่อยากเข้าไปกวนนะครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ดูแลคอกนี้นะครับเดี๋ยวจะตกใจ อันนี้แม่นาทวีนะครับสวยครับ นี่ก็เป็นเจ้าแชมป์นะครับเป็นนกของพี่พรชัยให้ผมมา ให้มาแบบไม่มีราคานะครับบางท่านเห็นฟอร์มใหม่ๆแรกๆนี่ ที่ผมพาไปแข่งบอกผมซื้อมาหลายหมื่น แต่จริงๆแล้วตัวนี้ไม่มีราคานะครับพี่พรชัยให้ผมมาแบบไม่มีราคา อยู่กับผมก็ได้แชมป์ สามสนามติดนะครับแล้วก็มาได้ รางวัลกลางๆของถ้วยสมเด็จพระเทพงานสวนปาล์มนะครับเพราะว่าตอนนั้นถ่ายขน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ผม หวังว่าจะได้ทายาท สักสองสามชุดนะครับนี่ฮะเจ้าแชมป์ บางท่านบอกว่า เลี้ยงใกล้กรงหมา จะไม่เกิดนะฮะอันนี้บ้านพี่สาวเพาะพันธุ์หมาด้วยนะครับ หมาเห่าทั้งวัน <laughs> ไม่มีผลครับ ถ้าเป็นนกเก่าแล้วไม่มีผลแต่ถ้าเป็นนกนกใหม่ๆมันก็จะตื่นนะฮะทำให้ไม่ออกไข่ไม่ไม่ฟักตัว อันนี้ก็เป็น คู่ของเจ้าแชมป์กับแม่นาทวีนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งวัน ล้วงลูกนกนะครับคอกนี้ไข่สามใบแตกสองใบครับ